The fucking house down.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับ SkyWars นะครับในเซิร์ฟเวอร์ My Hypixel นะครับโอเค
เออได้เพลงมาหลายรอบ
Hypixel นะเออหลังจากที่ เสียไปหลายรอบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาอยู่กับเจ้าเดิมนะครับคุณเป้นะครับทำไมแบบนี้มันใกล้วะคนอื่นแม่งต่อไปแล้ววะ
โอ้โหเร็วสัตว์อะ
เร็วสัตว์อะแม่งเก่งสัตว์อะ
จริงสัตว์อะเออ
กูต่อไปให้ ดูกูนี่
เราต่อ
เมื่อกี้ต่อไปตกตาย
เราไปลาดเขาดิวะ
คนเก่งเยอะโอเคมามามากูมาแล้ว เป๊ะ
บอกมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มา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 เออจะปั๊บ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 ไม่โดนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชุดมันโหด
เสียจริงๆอ่ะ แม่งมีคนมีของโหดว่ะเอ้ยแม่งมาเฮ้ยมึงอ่ะกู
หนีดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังหลังหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมบอก
เลยเลยเลยบวกเลยบอกไหม
เบนเบนใจเย็นไหม
เอื้อตาย อ้าวตายเอง
เดี๋ยวได้ของกลางเนี่ย
ระวังระวังระวัง โอเคมีของอยู่ เอาของไหม เออมีมีของโหดอยู่มึงอะ
มันเป็น skill ไง
เอาละ มันแบบนี้มันแคบวะ <laughs> เล่นไม่เป็น
เฮ้ยโหดแล้วโหดแล้ว
อ่ามึงเอานี่ไปนะครับ รู้สึกว่าจะช้ำเน็ต
อ่าโหดดาบโหด
เฮ้ยมีใครอยู่ข้างล่างวะแล้วกูลงไปข้างล่างไงอะ เฮ้ยมีดาบเลยดาบอะไรวะแหลก
ดาบโหด
มัน
มา
เทชแพ็กมันเออเลย
โยนโยนขู่โยนขู่นี้โยนขู่
เพื่อ
โยนขู่
เราเราต้องรอใช่ไหมเราต้องรอคนใช่ไหม กูว่าตอนนี้เราชนะแน่นอนเป๊ะ
โอ้ย อยู่ผมนี่ชนะแน่นอน
จริงดิ เมื่อกี้มึงแพ้ไหมเหรอ
เราเริ่มเฟล
ไปเอาใครไป เอา
เดินเดินอีกคนด้านล่างหายไปไหนวะ
ศึกษา ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น คนมาบอกกูด้วย
ด่านนี้เล่นไม่เป็นนะครับครั้งแรกครั้งแรกเล่นครั้งแรกเลยด่านนี้
อ่าครั้งแรกครับที่จริงแม่งจะเล่นไมเพกไมเพกแม่งเสือกเข้าไม่ได้
เออมันเน็ตล่มหรือว่ามันล่มแล้วบอกเราเข้าไม่ได้
เออ เน็ตเราอะล่ม เหมือนเหมือนมีคนขุดมาว่ะเป้มึงดูกูด้วย
มึงเอาดาบเดมอนไหมกูดิ
ไม่ให้ของกู
ไอสัตว์ ไอสัตว์เมื่อไหร่มันจะตีกันเสร็จเออนั่นแหละ
เหมือนมีคนมาแล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป๊ะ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  โอ้โหแหลกว่ะ อู้กูตายอู้กูเกือบตาย อู้ของมันโคตรโหดเลย
ฮะ
กูกินแอปเปิลทองมัน
กูได้ธนูแล้วกูได้ธนูแล้วกูสอยกัน
กูขอธนูดิ
อืม
ไม่มีธนู
อืม
อยากได้ธนู
ฮ่าฮ่าฮ่าไล่กันไงมึงมีดาบเลมอน
มันเหลืออีกตัวเดียวไหมเนี่ยเออสโนว์วอลไประเบิด <laughs> ฆ่าไม่ได้บอกไว้ก่อนเลย
มันอยู่ไกลหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันอยู่ไกลวะทำไมแมปนี้มันแค่มันเลยมันแค่นี้หรือเปล่า
แน่นอน
แน่นอนนะ
ยิง
กูมีของโหดเลยมึงเอาดาบไดมอนด์ไหม
ยิงว่าววะ
เอาดาบไดมอนด์ไหม กูเป็นช้างของให้ สุดยอดจริงๆอ่ะโอ้โห sharpness โอเคเอาไป เนี่ย เนี่ย
ไหนไหน
โอ้โหของมันเยอะยิ่งมาก
เนี่ย อยู่ด่านนี้
ทำไมมึงมีเกาะโหดวะกูมีเกาะกลางอะ
กูกูได้ จิกของเขาไง เอาโดนด้วย
คือตอนกูฆ่าไอ้มึงคือมึงเอาของกูไปหมดอะ
แน่นอน
แน่นอน
เฮ้ยเอาเอาไม่โดนเลย ต้องประหยัดธนูไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องมาหยัดหรอกนี่ก็ชนะแล้ว เราต้องบวกเลย อ้าวมันหายไปไหนอะ
น่ะมันอยู่บนใต้ดินน่ะ
อ้าวตายแล้ว
กากสัตว์อะ
ฮะ
ไม่งเป็นทารุณเขาอีก
เอาแม่งตายด้วย กูปาม่วง
ตายดีเลยโอ้
เออใช้ได้ใช้ได้
เออขาดอีกสองคน
อ้าว อ๋อของของของจะรี ของจะรีในกล่องเตรียมเปิดกล่องอ๋อรีแล้วรีแล้ว สุดยอดว่ะ
เยี่ยม
กูได้ของโคตรโหดอ่ะ
ของกากมาก
ของโคตรโหดอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกล่องไปดูกล่องที่อื่นเลย
กูก็ไปดูกล่อง
กล่องทุกกล่องอะ
อืมเอาของกากเก็บไว้เลย ไม่จำเป็นเลยเนี่ย ระวังระวังมันตีเราเลย
อยากได้ธนูมากเลย
มึงก็มีไหมเนี่ยธนู
ลูกธนูอ่ะมัน ลูกธนูลูกธนู
อ้าว จะจบแล้วว่ะ แค่นี้เราก็ทารุณเขามากพอแล้วมั้ง ไม่ใส่สเต็มยศ แล้วเหลือกี่คนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีวิธีละ เหลือคนเหลือคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็ เผื่อเขาจะโหดไง
โหดบัดผีอะไรเงี้ย
ไม่มีข้างล่างด้วยว่ะกูเพิ่งรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาละ อือ
อย่าตีเขาไม่ต้องให้เขาตีไง งั้นทารุณอย่างเลย
เป็นระบบ
งั้นตีกูจังนะฮะถ้ามันบอกถ้ามันพูดได้
พูดไทยได้ก็ดี
เออ
ไอ้เบนกูมีแผนแล้วโอ้เบนเบนเอา กูมีแผน
ทำไม
มึงต่อกูจะล่อมัน
มัน มันจะไปเกลียน มึงจะไปเกลียนเขาอีก แค่นี้เขาก็จะตายแล้วมึง
มึงมึงมึงต่อมึงต่อกูต่อ
เฮ้ยมันมีอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูมัน
เดี๋ยวกูล่อให้
เออเดี๋ยวกูกดชิปให้ เฮ้ยกูตก
ไอสัตว์เราสนุกจริงเลย
ชิปหาย มึงเซิร์ฟแหลก
ฮะ
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้
อะไรกูถ่ายให้มึงเนี่ยกูถ่ายให้มึงสารคดีสัตว์โลกผู้น่ารัก
กากจังเลย
ไปเลยไปเลยไปต่อทางกูต่อเลย อ่าและตอนนี้ตึ๊ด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 ใครโทรมา แป๊บหนึ่งเร็วเร็วมึงไปต่อทางกูเลย
เฮ้ย
ใช่กูของมันหมดแล้วอะ
โดนด้วย
เออนั่นแหละเยี่ยม ตึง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  แล้วครับตอนนี้เขาจะชนะหรือไม่ถ้ามึงแพ้นี่มึงโคตรกากครับเอ้ ครับแล้วครับแล้วครับตอนนี้ตึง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 เอ้ยเอื้อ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 อ้าวทำไมไม่ชนะวะ
ไปละ
เฮ้ยมันมีอีกตัววะ ปาเลย
ล่วงหญิงเดิม
ยังล่วงว่ะ
เย
ช้นะแล้วครับตอนนี้
เหลือตัวเหรอ
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวว่ะ มันอยู่ไหนอะ
หมดแล้วดิ
เดี๋ยว
มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวกูบินหาให้ ตึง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 
ดูชื่อดีครับดูชื่อพอดีเรามีแผนมีแผนซ้อนแผน
อ้าวแม่งหายไปไหนวะ แม่งหายแล้ววะ
ก็เห็นอยู่ในชื่อนี่
เหรอ ในเกมไม่มีกูบินหาไม่เจอว่ะ
ในชื่อเนี่ย ดูดูในไอ้นั่นดิ
นะ เออกูมีอันนี้เนาะกูทำไมไม่ เฮ้ยมันอยู่ตรงน้ำอ่ะเอ้ยมันยังไม่ตกเว้ยมันอยู่ตรงน้ำ <laughs> บ้านหลังเดิมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ไม่โดน
ตื้อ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 เขาจะรอดหรือไม่เราต้องรอเขา
<laughs>
แม่งมึงต้องมึงต้องขึ้นไปหามันแล้วมึงต้องอุดน้ำมันเว้ยเออมึงยิงไปเรื่อยเลยยิงไปเรื่อยเลยยิงให้มันตกไป เขาจะรอดหรือไม่เอาแม่งหายไปไหนวะเอามันขึ้นมาแล้วมาแล้วเป้ยิงมันยิงมัน
อ๋อ
ยิงมันอีก
ควย
<laughs> มึงมาอุดน้ำมาเลยเฮ้ยมัน ender pearl ไปแล้ว ender pearl ไปแล้วไปตรงกลางอะ ตรงกลางข้างล่างมึงอะ
ไหนไหนตรงล่างเหรอ
ล่างมึงเลยอะมึงระวัง นะครับ ทางที่ดีมึงมึงกด shift ไป ครับตอนนี้เขาจะรอดหรือไม่ต้องมารอติดตามเขาเออเอออ้าวแม่งปิดขังกูไอ้ห่ากูไม่อยากอยู่กับมึง เดี๋ยวมืดเลย
มือชิบหาย
มืดเลย ยังมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้
อุ้ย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 
โอ้โอ้ตีมาเลย
อุ้ยชนะ
เยี่ยมชนะแล้วครับตอนนี้
อ่าหัวสาด
โอ้โหสัตว์ <laughs> ดูชุดมึงอินครึ่งอ่ะ
<laughs>
โอเคก็เจอใน อี พี หน้านะครับโอเคทีนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้
อีหน้าอีกแล้ว